อากาศร้อนแบบนี้ก็ต้องได้ป้องกันผิวให้เด็กๆนะคะ เนาะอย่างเช่นทาครีมกันแดดก่อนไปโรงเรียนอย่างเงี้ย เพราะว่าเด็กๆที่เนี่ยเขาจะมีผิวพรรณแพ้ง่ายค่ะ แพ้อากาศ แพ้แดด แพ้ลมอย่างเงี้ย แพ้ง่ายมากๆ ดังนั้นเราต้องได้ป้องกันสภาพผิวของเขาด้วยการทาครีมบำรุงหรือครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเนาะก็ได้ใส่ให้เขาสวม
Un chapeau.
หมวกอย่างเงี้ย
C'est chaud.
หรือว่าแว่นตากันแดดเนาะโรงเรียนเขาก็จะ
Tu veux acheter le chapeau, tu vois, comme ça, ça.
ไม่ห้ามให้เด็กๆเอาหมวกหรือว่าแว่นตากันแดดไปโรงเรียนช่วงที่อากาศร้อนแบบนี้นะคะ
Au travail.
คุณพ่อก็จะช่วยคุณแม่ยกกระเป๋าลงมาข้างล่างค่ะ เพราะว่ามันหนักมากเลยกระเป๋าเด็กๆนะคะ แค่ป.1 กับป.2 นะคะเนี่ย ยังก็หนักขนาดนี้เลยกระเป๋าเนี่ยแม่ยกไม่ค่อยได้เลยค่ะ ก็เลยให้คุณพ่อช่วยยกลงมา แล้วตอนเนี้ยคุณพ่อก็จะไปทำงาน คุณแม่ก็จะไปส่งเด็กๆไปที่โรงเรียนค่ะ วุ่นวายค่ะแต่ละวันเนี่ย
Laissez-la. On va l'autre côté, nous. On va chercher chez Nonna, là.
จากหลายวันที่ฝนตกแล้วก็มีแดดสลับผลัดเปลี่ยนกันไปเนี่ย สวนของแม่มาลัยเนี่ย เต็มไปด้วยหญ้าเลยค่ะ ถ้าเราไม่ทำเนาะมันก็จะกลายเป็นป่ามันจะไม่ใช่สวนนะคะเนี่ย
Attends, chérie.
ตั้งแต่ทางการเขาอนุมัติให้เปิด ร้านตัดผมอย่างเนี้ย เราก็ไม่สามารถไปร้านตัดผมโดยไม่มีการนัดหมายนะคะ ต้องได้นัดหมายไว้ก่อน แล้วก็ที่ปกติที่บ้าน แม่มาลัยนะใกล้กับร้านตัดผมร้านดัดผม มากเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่มีที่แล้วอย่างเนี้ยก็เลยเอาลูกก็เลย ไปที่อื่น โทรนัดที่อื่นแล้วก็เอาเด็กๆไปตัดผมที่เนี่ยค่ะ ตอนเนี้ยสาวๆกำลังตัดสินใจว่าจะเอาทรงไหนดี เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ทรงไหนออกมาเนี่ยสำหรับสาวๆ ในทรงไหนบ้างสวยไหมอย่างเนี้ยมาดูกันนะคะ
And I think I have to listen because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
Tu me filmes?
Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me.
Si tu me filmes, regarde ici. 5, 6,
Go and follow your heart, doesn't matter how far.
ah.
There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy.
Maman, on dirait que Lola, elle était
The one to show me if we're together. It don't matter if it rains.
petite avec ses
All day, oh yeah, all day. As long as you're in my
ราคาร้านตัดผมที่ร้านเนี้ยนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ไม่แพงเมื่อเทียบกับร้านอื่นๆ ที่อยู่ในตัวเมืองอย่างเงี้ยมันก็ไม่แพง แล้วก็เขาตัดดีนะคะ เขาเอาใจใส่ดี เวลาเขาสระผมให้เด็กๆน่ะ เขาจะสระดีไม่เหมือน มีร้านหนึ่งที่อยู่ในห้างใหญ่นะคะ เขาสระผมให้เด็กๆสระแป๊บๆนิดเดียวแล้วก็ เสร็จแล้วอย่างเนี้ยไม่ได้ใช้ครีมบำรุงไม่ได้ใช้อะไรเลย แค่สระแล้วก็หยุดเลยอย่างเนี้ย แล้วที่เนี่ยก็เป็น คุณผู้ชายนะคะสระผมแล้วก็ตัดผม เพราะว่าร้านเนี้ยเขาจะตัดผมให้ทั้งหญิงและทั้งชายแล้วก็เด็กๆด้วยค่ะ เนาะ ดูสิคะยายหนู <laughs> หนาวหนาวทุกคน นี่แหละค่ะใกล้จะเสร็จแล้ว
I love the way you like a song.
นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ ออกมาสวยไหมคะ
My heart, you're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah.
Allez, avance.
Papa, encore une fois, j'avais pas de Maman, est-ce qu'on pourra avoir un dessert, une glace avec un cornet?